สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีกแล้วจ้า วันนี้ เอ้ย อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องนกเอี้ยงนอร์เวย์ แม่ค้ามุกดาหาร ขายอาหารไทยในฟู้ดทรัคในประเทศนอร์เวย์ด้วยนะ ลืมชื่อช่องตัวเอง โอ้ย แต่วันนี้มีอะไรจะมาให้ดู นี่ ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันจันทร์ แต่ว่าเมื่อวานวันจันทร์ไปทำงาน เลยไม่มีเวลามาแกะให้ดู จะแกะพร้อมๆ กัน ได้ซองจดหมายนี้มาจากสถานทูตไทยในประเทศนอร์เวย์ ซองจดหมายนี้เป็นซองจดหมายอะไรจ้า หมายเรียกศาลนะ ไม่ใช่ เป็น อันนี้ Nokeang ภูมิใจมากเลยนะ เป็นซองจดหมายที่เป็นการที่ Nokeang ลงเลือกตั้งในวันที่ 17 พฤษภาไหม ของปีนี้ 2566 นั่นแหละค่ะ Nokeang ก็ได้ลงได้กรอกความจำนง ความประสงค์ว่า Nokeang ต้องการจะเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง Nokeang ไม่ เขาเรียกอะไร นอนหลับทับสิทธิ์นะ เพราะว่าแล้วในการทำในครั้งนี้ก็คือเขาจะมีสแกน QR code ในไลน์ แล้วก็ Nokeang ก็ลงเข้าไปสแกน พอสแกนเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีให้กรอกที่อยู่ที่ประเทศที่เราอยู่ แล้วก็ชื่อนามสกุลที่อยู่ แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเรา แล้วก็กรอกหมายเลขพาสปอร์ตของเรา passport number ก็กรอกไปเสร็จเรียบร้อยก่อนทำ เขามีเวลาให้กรอกเอกสารไม่กี่วันเองให้ส่งเรื่องนะคะ ก็คือหมดเขตวันที่ 9 เมษา Nokeang ก็ทำก่อน Nokeang ทำก่อนน่าจะก่อนวันที่ 9 เมษาอยู่ ก็เลยลุ้นอยู่ว่าเฮ้ย เรากรอกผิดกรอกถูกไหม พอ Nokeang กรอกเข้าไปเสร็จแล้ว ก็จะมีเมลยืนยันมากรอกอีเมลไปด้วย เมลยืนยันเข้ามาทางอีเมลว่า คุณได้กรอกเอกสารสำเร็จเรียบร้อยแล้วในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ Nokeang ก็รอลุ้นอยู่ พอลุ้นก็ได้เลย ก็ประมาณ 1 เดือนน่ะ เอ้ย 1 เดือนไหม ไม่ใช่สิ เมษานี่ยังไม่สิ้นเมษา ประมาณ 2 อาทิตย์ ได้จดหมายมาแล้ว Nokeang ยังไม่ได้แกะนะว่าข้างในมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน <laughs> ลุ้น ก็มาแกะพร้อมกันว่าในการลงเลือกตั้งราชอาณาจักรมีเอกสารอะไรมั่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนไทยได้ทำไปกันหรือยัง แต่ Nokeang อะ Nokeang ไม่นอนหลับทับสิทธิ์ มาแกะพร้อมกันเลย ว่ามีอะไรมั่ง ใน เอกสารนี้ แกะแล้วนะ ตื่นเต้นอะไม่ได้เลือกตั้งมาตั้งนาน นานหลายปีแล้วตั้งแต่ Nokeang มาอยู่นอร์เวย์ Nokeang ก็ไม่ได้เลือกตั้งเลยถ้าไม่ได้จังที่เรากลับไปเมืองไทยนะ นี่ อันนี้คือในเขตในจังหวัดของ Nokeang นะ Nokeang อยู่จังหวัดมุกดาหาร ถ้าในตามทะเบียนราษฎร์ของที่เมืองไทย ก็จะมีว่า มี ผู้ลงสมัครสสท่านไหนมั่ง ในเขตไหนมั่ง อันนี้คือ Nokeang ยังงงอยู่นะ เดี๋ยว Nokeang เอาไปอ่านดูอีกที แต่ว่าเลือกพรรคไหนไม่บอกนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะตีกัน แต่มีพรรคในใจ ทุกคนมีพรรคในใจไม่ต้องบอกกันเนาะเพราะว่า เรื่องการเมืองคือมันคุยกันไม่ได้ แม้แต่คนในครอบครัว แม้แต่พี่น้องกันยังมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันเลยเนาะ นี่ก็มี 4/1 นรก็มีรายชื่อผู้สมัคร ลงเลือกตั้ง เขตสส ของ Nokeang อยู่คือจังหวัดมุกดาหาร นะคะ มีสองหน้าเลย มีกี่หมายเลข หมายเลข1หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9 10 11 12 13 14 15มี15ท่านจ้ะในจังหวัดของ Nokeang อยู่ อันนี้ประกาศ เอกอัครราชทูตณกรุงออสโลนะคะ เขตเลือกตั้งที่2จังหวัดมุกดาหาร มีผู้สมัคร15หมายเลขค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ มีคำแนะนำในการออกเสียงนะคะเอกสารที่ได้รับ ก็จะบอกบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตจำนวน1ใบบัตรสีม่วงบัตรเลือกตั้งแบบ รายชื่อจำนวน1ใบก็มีบัตรสีเขียวอุ้ยค่อนข้างละเอียดค่ะ มีแนบมาให้ว่ามีอะไรมั่ง แล้วก็มีตาประทับด้วยนะคะของแท้ต้องมีประทับของ สถานทูตไทย ในประเทศที่อยู่ของนักเรียนก็ กรุงในออสโลค่ะ นี่แล้วก็มีประกาศคณะกรรมการเลือกตั้ง แจ้งรายชื่อ ก็มีพรรคแต่ละพรรคค่ะ พรรคก้าวไกล พรรคครองไทยพรรคความหวังใหม่พรรคช่วยชาติ ก็มีแต่ละพรรคลงรายชื่อมา มีเดี๋ยวเรามาดูอันนี้แผ่นที่2แล้ว ว่ามีพรรคโอ้โห เยอะมาก 36 พรรคยังไม่หมด โอ้โห มีกี่พรรคเนี่ย โอ้มี 43 พรรคทั้งหมดเลย ที่ลงสมัครเลือกตั้งในประเทศไทย 43 พรรคโอ้เดี๋ยว Nokeang มาอ่านทั้งหมดอยู่ Nokeang จะนั่งอ่านศึกษารายละเอียดอยู่ ว่ามีใครมั่งเป็นหัวหน้าพรรค อันนี้พรรคแบบ บัญชีรายชื่อประกาศกรมเลือกตั้งรายชื่อพรรคการเมืองที่ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกผู้แทน ราษฎรแบบบัญชีรายชื่อมีแบบบัญชีรายชื่อกับแบบแบ่งเขตนะคะ แบบบัญชีรายชื่ออันนี้ Nokeang ก็ต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งโอ้โห ยาวเหยียดเลย คืองงอะ่ะ เพราะว่า Nokeang ไม่ได้เลือกตั้ง หลายปีแล้วตั้งแต่มาอยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วก็ ตั้งแต่ มาอยู่ประเทศนอร์เวย์เลยแล้วก็ตั้งแต่ลุงตู่ขึ้นมา8 ปีก็ไม่เคยเลือกตั้งเลยเนาะ นี่โอ้โห เยอะ เยอะมากเลย แต่ละพรรคอันนี้คือ Nokeang จะงงอยู่จะต้องมาทำความว่าแบบเขตเลือกตั้งกับแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยคือยังไง โอ้โห แบบบัญชีรายชื่อมีตั้ง67 พรรค โอ้งงมากเลย งงมากเลยแล้วก็มีเอกสาร ด้านหลัง ให้กรอกว่าโปรดกรอกข้อมูลให้ชัดเจนชื่อที่อยู่อะไรเงี้ยค่ะที่อยู่ปัจจุบันข้าพเจ้ารับรองว่าได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้ว เฉพาะเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเขาก็พอ Nokeang กรอกเสร็จเขาก็จะส่งไปพร้อม ไปที่เมือง Nokeang ก็จะต้องส่งกลับไปที่สถานทูตและก็ สถานทูตอาจจะส่ง สถานทูตก็จะส่งกลับไปที่เมืองไทย ไม่แน่ใจว่านับคะแนนเลือกตั้งที่เมืองไทยหรือว่านับคะแนนเลือกตั้งที่สถานทูตนะคะ ก็มี ซองจดหมาย เดี๋ยวเขาคงส่งไปที่ จังหวัดมุกดาหารที่ Nokeang อยู่ อันนี้คือ Nokeang อันนี้คือซองจดหมายที่ Nokeang จะต้องส่งกลับไปที่สถานทูต ไทย ในประเทศนอร์เวย์กรุงออสโลนะคะจังหวัดออสโลนี่อันนี้คือบัตรเลือกตั้งจ้ะยังไม่ได้กานะจ๊ะเพิ่งแกะออกมาดูพร้อมกันยังไม่ได้กา กาเบอร์ไหนเงินไม่มากาไม่เป็น บ้าน Nokeang อ่ะ จะชอบพูดอันนี้คือพูดกันเล่นๆนะคะเงินไม่มากาไม่เป็นก็คือเงินถ้าเกิด ไม่ให้เงินก็คือเขาจะกาไม่เป็นหมายเลขไหนก็ช่างเขาจะกาไม่เป็นเขาจะบอกเงินไม่มากาไม่เป็นนี่คือคำพูดเล่นๆกันนะคะของคนบ้านนอกคนต่างจังหวัด แต่ที่จริงอ่ะ อย่าคิดว่าคนบ้านนอกคนต่างจังหวัดโง่นะคะไปให้เงินแล้วเขาจะกาเขาเอาเงินค่ะแต่เขาจะกาเบอร์ไหนเขาไม่บอกคุณหรอกอยู่ในใจเขาแต่เอาเงินมาให้อ่ะเขาเอาทุกคนแหละเอาทุกเบอร์เมื่อก่อน Nokeang ก็ เคยตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่นอร์เวย์ ตอนนั้นก็คือ18 19อะไรเงี้ย ตอน23ก็มาอยู่นอร์เวย์แล้วเนาะก็คือให้เบอร์ไหน เราก็เอาหมดแหละ แต่เราไม่บอกหรอกเราว่าเรากาเบอร์อะไรแต่เราเอาจ้ะเอามาให้ทุกเบอร์เราก็เอาทุกเบอร์แต่เมื่อก่อนนะเบอร์ละ20เอง ไม่ได้แพงเบอร์ละ20แพงสุดก็200เราไม่ได้บอกนะว่าเราได้หรือไม่ได้แต่พูดถึงว่า <laughs> นี่เลยเดี๋ยว Nokeang ก็จะไปนั่งศึกษาข้อมูล แล้วก็จะส่งกลับไปจ้ะ อุ๊ยมีอีกใบหนึ่งนี่ไงเขาบอกอยู่มีใบสีม่วงกับใบสีเขียว พอกาเสร็จเราก็เอาใส่ซองนี้จ้ะ แล้วก็ส่งกลับไม่แน่ใจว่าส่งกลับหมดหรือเปล่านะทั้งหมดหรือเปล่าเดี๋ยว Nokeang ดูเอาเข้าไปนั่งอ่านก่อน โอ้เอกสารเยอะแยะ แต่ก็แบบเป็นสนุกอ่ะเป็นปีที่สนุกเป็นปีแรกที่ Nokeang ได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งต่างประเทศเมื่อก่อน Nokeang ก็เคยลงทะเบียนแล้วทีนี้ ช้าไปมั่งอะไรไปมั่งไม่ทันส่วนคนที่ ถือพาสปอร์ตของประเทศนอร์เวย์อย่างเดียว ก็คือเวลาลงทะเบียนต้องพอลงทะเบียนแล้วจะไม่ได้เลยนะคะ เขาให้คุณกรอกว่าคุณต้องส่งเอกสารนู่นเอกสารนี่ไปที่สถานทูตก่อนให้สถานทูตเซ็นก่อนแล้วค่อยตีกลับมาแล้วใช้แล้วยุ่งยากมากเลยก็เลยหลายคนที่ ไม่ได้ถือพาสปอร์ต2พาสปอร์ตสมัยก่อนสมัยตั้งแต่10 ปี 20 ปีก่อนคือจะต้องสละสิทธิ์ว่า ถ้าจะถือพาสปอร์ตต้องเลือกเอาพาสปอร์ตอย่างใดอย่างหนึ่ง จะไม่สามารถถือ2พาสปอร์ตได้2สัญชาติได้ ก็เลย ถือได้แค่สัญชาติเดียว ถ้าคนที่ถือได้แค่สัญชาติเดียวแล้วเลือกที่จะถือสัญชาตินอร์เวย์แต่ เขายังมีบัตรประชาชนเป็น ของคนไทยแต่พาสปอร์ตที่เรากรอกไปเป็นพาสปอร์ตนอร์เวย์คุณก็จะต้องส่งเอกสารเยอะแยะมากเลยเขาจะมีเอกสารให้กรอกเยอะแยะแล้วก็กรอกเสร็จต้องเอาเอกสารนั้นนะส่งไปทางสถานทูตนอร์เวย์ให้สถานทูตนอร์เวย์ สแตมป์ประทับตาแล้วส่งกลับมา คุณถึงจะได้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ส่วนของ Nokeang Nokeang ถือพาสปอร์ตสองสัญชาติ ก็คือสัญชาตินอร์เวย์และสัญชาติไทย แล้วก็มีบัตรประชาชนไทยก็เลยง่ายหน่อย ก็เลยแค่กรอกบัตรหมายเลขพาสปอร์ตไทยลงไปก็เสร็จเรียบร้อยก็ได้เอกสารมา ส่วนพี่สาวบอกพี่สาวได้ยังบอกกรอกไปแล้ว แต่ไม่รู้กรอกผิดกรอกถูก ก็เลยสงสัยเขากรอกผิด มันเหมือนไม่ยุ่งยากแต่มันก็ยากอยู่นะในการกรอกเข้าไปเราไม่รู้ว่าเรากรอกเสร็จแล้วมันถูกหรือผิด เขากรอกเข้าไปแล้วเขาว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะกรอกเอกสารผิดเขาก็เลยยังไม่ได้อันเนี้ยเขาก็เลยกรอกเข้าไปรอบสองรอบแล้วมันหลังวันที่9แล้วก็เลยไม่ได้ซองไม่ได้บัตรเลือกตั้งมา ส่วนของ Nokeang ได้บัตรแล้วจ้ะไม่บอกนะจ๊ะอีกรอบนะไม่บอกว่าเลือกพรรคไหน <laughs> เดี๋ยวจะทะเลาะกันเดี๋ยวทัวร์จะลงเพราะว่าคนเรามีความชอบไม่เหมือนกัน มีความรักไม่เหมือนกันไม่งั้นก็ต้อง คนเราก็เลือกผู้ชายเหมือนกันหมดทั่วโลกใช่ไหมคะคนเรามันก็ต้องไม่งั้นก็ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่มีหลายยี่ห้อที่มีหลายแบบมันก็ขายไม่ได้มันก็แค่ขายได้อยู่แบบเดียวอะเนาะคนความชอบไม่เหมือนกันก็เลยถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองนั่งแท็กซี่ห้ามพูดเรื่องการเมืองเวลากินข้าวห้ามพูดเรื่องการเมืองเพราะถ้าเกิดไม่ตรงใจกับแท็กซี่ที่เราขึ้นเดี๋ยวเขาจะไล่เราลง <laughs> แล้วเวลานั่งกินข้าวอ่ะถ้ากินข้าวอยู่ห้ามพูดเรื่องการเมืองเพราะมันแต่ละคนชอบพรรคไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะตีกันตายคาวงเหล้าหรือว่าคาพาข้าวเวลาเรากินข้าวอ่ะพี่น้องกันยังชอบไม่เหมือนกันเลย Nokeang คุยกับน้องสาวก็ชอบไม่เหมือนกันแต่ละพรรคแต่ว่า Nokeang ก็จะเลือกพรรคที่เราชอบอะแหละพรรคไหนไม่รู้แหละเพราะว่าถ้าเกิดบอกไปเดี๋ยวทัวร์ลงแล้วถ้าเกิดพรรคที่ชอบพรรคนั้นพรรคนี้งุนงี้แงไม่เอาไม่บอกโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ารู้แล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วถ้าคนที่ดูอยู่ประเทศอะไรมั่งได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็คอมเมนต์มานะคะอย่างพี่นกอยู่เยอรมันได้ลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงไหมแล้วก็มีหลายๆคนน่ะที่ดู Nokeang อยู่สหรัฐอยู่ซิดนีย์มั่งอะไรเงี้ยได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันมั่งไหมคะก็คอมเมนต์มานะคะโอ้ยตื่นเต้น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 เดี๋ยวไปอ่านเอกสารดูก่อนว่ามีใครลงรับสมัครเลือกตั้งมั่งแต่ไม่รู้จักใครเลย <laughs> ที่ดูหน้าไม่รู้จักใครเลยท่านสสเนี่ย